คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า โถวิญญาณแปดภพภูมิ แม้ว่าหานลี่จะรู้สึกผิดหวังอยู่บ้าง แต่ความคิดนี้ก็เป็นเพียงความคิดที่ว่าผ่านขึ้นมาในใจเท่านั้น หานลี่ยังรู้ด้วยว่า การที่เม็ดผลึกซึ่งแปรสภาพมาจากของเหลวสีเขียวนี้สามารถเร่งความเร็วในการหลอมกลั่นวารีหนักได้อย่างน่าอัศจรรย์นั้น สามารถกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายเย้ยสวรรค์อย่างยิ่งแล้ว หากสิ่งนี้ยังสามารถนำมาใช้ได้กับร่างเดิมโดยตรงอีก ย่อมเป็นการคาดหวังที่มากเกินไปอยู่สักหน่อย แน่นอนว่า ต่อไปภายหน้าหากตนเองมีวาสนาได้ล่วงรู้ความลับของกฎเกณฑ์แห่งกาลเวลาได้จริงๆ บางทีอาจไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มันกับร่างเดิมของตนเองก็ได้ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้หานลี่ก็อดรู้สึกถึงความมุ่งมั่นอันเร่าร้อนที่ลุกโชนขึ้นในใจไม่ได้ เพียงแต่ในขณะนี้เรื่องนี้คงทำได้เพียงแต่คิดเท่านั้น ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการควบคุมเกณฑ์เกณฑ์กาลเวลา ซึ่งเป็นหนึ่งในสามกฎเกณฑ์สูงสุดอันยิ่งใหญ่เลย เพียงแค่ความสามารถในการควบคุมหนึ่งในกฎเกณฑ์แห่งเต๋าสามพันอันยิ่งใหญ่ เพื่อกลายเป็นเซียนเที่ยงแท้ที่แท้จริงนั้น สำหรับผู้บำเพ็ญเซียนส่วนใหญ่โดยทั่วไปก็ยังเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญแล้ว นอกจากนี้แม้ตอนนี้ตนเองได้ฟื้นฟูพลังบำเพ็ญเซียนกลับคืนมาได้บางส่วนแล้วก็ตาม แต่วิกฤตที่แท้จริงยังไม่ได้รับการแก้ไขไปโดยสิ้นเชิง ดังนั้นสิ่งสำคัญเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้สำหรับตนเองก็คือต้องเร่งเพิ่มพูนพลังและความแข็งแกร่งของตนเองโดยเร็วที่สุดทั้งยังต้องฟื้นฟูความทรงจำและเรียกคืนสมบัติทั้งหลายที่สูญเสียไปกลับคืนมาโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เพื่อหลีกเลี่ยงมิให้เจอเหตุการณ์ถูกผู้อื่นลอบทำร้ายโดยไม่รู้ตัวอีกครั้ง แม้ว่าน่านน้ำทะเลวายุทมิฬแห่งนี้จะตั้งอยู่ในสถานที่อันห่างไกล แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ใช่สถานที่ที่จะอาศัยอยู่ได้นานนักเมื่อเวลาผ่านไปหากศัตรูของตนเองค้นพบเบาะแสร่องรอยอันใดจนมาเยือนถึงหน้าประตูโดยไม่คาดฝัน นั่นย่อมเป็นปัญหาใหญ่หลวงแล้ว ยิ่งตนเองได้ทำลายผนึกบนร่างวิญญาณแรกกำเนิดมาก่อนหน้านี้ อาจมีผู้ใดบางคนสัมผัสได้ถึงตำแหน่งแห่งหนของตนเองโดยประมาณแล้วก็เป็นได้ สำหรับวิธีการฟื้นฟูความทรงจำที่สูญหายไปนั้น ในตอนนี้ตนเองมีเบาะแสอยู่เพียงสองทางเท่านั้น เบาะแสแรกแน่นอนว่าย่อมเป็นการกลับไปที่แท่นเซียนโบยบินที่ตนเองโบยบินขึ้นมาในตอนนั้น จากนั้นจึงตามหาเกาเซิงผู้ที่ดูแลต้อนรับตนเองในตอนนั้น เพื่อสอบถามว่าที่แท้แล้วเกิดเรื่องอันใดขึ้นหลังจากที่ตนเองออกจากที่แห่งนั้นไปแล้ว อย่างไรก็ตามด้วยความกว้างใหญ่ไพศาลของดินแดนเซียนเป่ยหานไม่ต้องพูดถึงว่าตนเองจะสอบพบคนผู้นี้ได้อย่างไรต่อให้โชคดีสามารถตามหาคนผู้นี้จนพบแล้วตนเองก็ไม่แน่ใจว่าคำพูดของเกาเซิงผู้นี้จะมีความจริงที่เชื่อถือได้อยู่มากน้อยเพียงใด สำหรับอีกฝ่ายที่มีพลังบำเพ็ญเซียนอยู่ในระดับเซียนเที่ยงแท้ขั้นปลายผู้หนึ่งนั้นย่อมไม่ใช่ความคิดที่ดีนักที่จะไปปรากฏกายอยู่เบื้องหน้าอย่างบุ่มบ่ามโดยไม่มีแผนการที่รับประกันความปลอดภัยอันใดให้กับตนเอง ส่วนเบาะแสที่สองก็คือคำสั่งจับกุมตนเองที่ถ่ายทอดส่งต่อลงมาจากแดนเซียนในตอนนั้นรวมถึงโซ่ตรวนลึกลับสีเขียวอมดำที่ถูกตนเองตัดขาดและผนึกไว้ในกล่องหยกสีขาวเส้นนั้นด้วย ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดหานลี่รู้สึกสังหรณ์ใจว่าทั้งสองเรื่องนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันหานลี่เชื่อว่าขอเพียงสืบพบผู้ที่ออกคำสั่งนี้หรือผู้ที่เป็นเจ้าของโซ่ตรวนเส้นนั้นตนเองก็น่าจะสามารถค้นพบเบาะแสสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำที่สูญหายไปของตนเองได้ แน่นอนว่าไม่ว่าจะใช้เบาะแสข้างต้นอันใดมาไขปริศนาเมื่อสามร้อยปีก่อนล้วนต้องอาศัยพลังและความแข็งแกร่งเป็นหลักประกันความปลอดภัยให้กับตนเองทั้งสิ้น หานลี่ส่ายศีรษะพร้อมทั้งถอนหายใจยาวออกมาดูเหมือนว่าหากต้องการเพิ่มพูนพลังและความแข็งแกร่งโดยเร็วที่สุดวิธีที่เร็วที่สุดย่อมเป็นการตามหาอาวุธเวททั้งหลายที่สูญหายไปกลับคืนมารวมถึงพวกนักพรตปูและราชันด้วงทองเหล่านั้นแล้ว นอกจากนี้ยังมีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการให้ร่างแยกหลอมกลั่นวารีหนักออกมาเป็นจำนวนมากให้ได้โดยเร็วที่สุด ตามคำอธิบายเกี่ยวกับวารีหนักในคัมภีร์วารีหนักทะเลปีศาจนั้นแม้เป็นวารีหนักขั้นที่หนึ่งขอเพียงมีปริมาณที่มากเพียงพอแล้วล่ะก็ย่อมเพียงพอที่จะกลายเป็นอาวุธลับที่สามารถบดขยี้สังหารศัตรูที่แข็งแกร่งทรงพลังได้ แต่แม้จะมีเม็ดผลึกที่แปรสภาพมาจากของเหลวสีเขียวออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตามแต่หากต้องการบรรลุถึงระดับที่ได้บ่งบอกไว้ในคัมภีร์แล้วล่ะก็กลับเป็นเรื่องที่ไม่สามารถกระทำได้ภายในระยะเวลาอันสั้น เช้าวันหนึ่งในอีกหนึ่งเดือนต่อมา ในลานโล่งของเรือนน้อยสี่ประสานที่หานลี่พำนักอยู่ไม่รู้ว่ามีโถโบราณยักษ์ใบหนึ่งตั้งอยู่ตั้งแต่เมื่อใดโถใบนี้ทำจากทองสำริดรูปทรงแปดเหลี่ยมบนพื้นผิวเต็มไปด้วยคราบสนิมเกรอะกรัง รอบโถยักษ์ทั้งแปดด้านแกะสลักรูปรูสัตว์อ้าปากกว้างด้านละหนึ่งตัวบางตัวมีรูปร่างคล้ายกิเลนบางตัวคล้ายกับเทาเที่ยบางตัวก็คล้ายวัวเขาเดียวแต่ละตัวล้วนแปลกประหลาดและดูร้ายน่ากลัวทั้งยังดูแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง รอบรูปสัตว์ประหลาดมีการแกะสลักลวดลายแปลกประหลาดขดรอบเป็นวงกลมเอาไว้ที่ด้านล่างรูปสัตว์ประหลาดแต่ละตัวยังจารึกอักขระเวทแบบอักษรจ้นโบราณเคลือบสีทองแวววาวขนาดเท่าศีรษะมนุษย์ไว้รูปละหนึ่งตัวอีกด้วย บนแผ่นศิลาสีเขียวที่อยู่ใต้โถทองสำริดถูกอาวุธมีคมแกะสลักเป็นลวดลายเวทแปดแฉกขนาดจ้างเศษหากมองลงมาจากด้านบนดูคล้ายกับดอกไม้ที่เบ่งบานเต็มที่ดอกหนึ่ง ในโถยักษ์บรรจุน้ำใสสะอาดไว้จนปริ่มขอบโถผิวน้ำราบเรียบราวกับกระจกไม่มีระลอกคลื่นเลยแม้แต่น้อย ในเวลานี้หานลี่ในชุดเขียวกำลังยืนอยู่ข้างโถยักษ์ทองสำริดนี้และวางมือข้างหนึ่งลงบนขอบโถพร้อมกับลูบไล้อย่างแผ่วเบา โถใบนี้มีชื่อว่าโถวิญญาณแปดภพภูมิเป็นสิ่งของที่หานลี่เพิ่งซื้อมาจากผู้บำเพ็ญเซียนคนหนึ่งในแผ่นอาคมการค้าของพันธมิตรอนิจจังในราคาสูงไม่น้อยเมื่อสามวันก่อน เมื่อพูดถึงสิ่งนี้สิ่งของนี้ไม่ใช่อาวุธเวทที่ช่วยในการต่อสู้หรือช่วยในการฝึกฝนบำเพ็ญเซียนแต่อย่างใดแต่เป็นสมบัติพิสดารชิ้นหนึ่งที่ใช้สำหรับค้นหาผู้คนและสำรวจวัตถุสิ่งของโดยเฉพาะ สิ่งที่แตกต่างจากอาวุธเวททั่วไปในประเภทเดียวกันก็คือโถนี้ทำได้เพียงสำรวจค้นหาผู้คนหรือสิ่งของที่มีสายโลหิตหรือจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงถึงกันเท่านั้น เหตุผลที่หานลี่ไม่ลังเลใจในการจ่ายเงินไปในราคานั้นก็เพราะหานลี่วางแผนที่จะใช้โถนี้ในการค้นหากระบี่บินคู่กายของตนเองรวมถึงราชันด้วงทองและสิ่งของคู่กายอย่างอื่นด้วย หานลี่เงยศีรษะเหลือบมองไปที่ด้านนอกกำแพงเรือนแสงอาทิตย์กำลังส่องแสงสว่างขึ้นทีละน้อยหานลี่พลิกมือคราหนึ่งศิลาวิญญาณชั้นยอดขนาดเท่าตามังกรหลายก้อนปรากฏขึ้นบนฝ่ามือประกายแสงสีฟ้าน้ำทะเลสลับกับสีน้ำตาลแผ่รัศมีออกมา หานลี่เดินวนรอบโถยักษ์เที่ยวหนึ่งจากนั้นจึงใส่ศิลาวิญญาณธาตุวารีและธาตุธรณีทั้งสองธาตุที่อยู่ในมือเข้าไปในปากของสัตว์ประหลาดที่อยู่รอบโถแปดตัวนั้น หลังจากกระทำเรื่องทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้วหานลี่จึงขยับร่างวูบหนึ่งกลับไปยังตำแหน่งเดิมของตนเองอีกครั้งในพริบตาปากของหานลี่กำลังพึมพำอันใดอยู่ด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแววตาก็แปรเปลี่ยนเป็นร้อนแรงเข้มข้นขึ้นทีละน้อย เมื่อแสงอาทิตย์แรกในยามเช้าสาดส่องผ่านกำแพงเรือนแผ่รัศมีไปที่โถน้ำนั้นประกายแสงสีทองเรื่อเรืองผืนหนึ่งสะท้อนแสงอยู่บนผิวน้ำที่ปริ่มอยู่ขอบโถ เมื่อเห็นดังนี้หานลี่จึงวางมือทั้งสองข้างลงบนขอบโถแววตามืดมนลงริมฝีปากเผยออกเล็กน้อยจากนั้นจึงเริ่มร่ายเวทที่คลุมเคลือบทอหนึ่งออกมา ในเวลาเดียวกับที่เสียงร่ายเวทดังขึ้นลวดลายเวทรูปวงกลมใต้โถยักษ์พลันเปล่งแสงสีเขียวสว่างขึ้นทันทีอัครเวทจ้วนโบราณทั้งแปดบนตัวโถพลันส่องแสงสว่างสุกใสขึ้นเช่นกัน ในเวลาเดียวกันนี้ผิวน้ำซึ่งแต่เดิมราบเรียบราวกับกระจกเริ่มเกิดการสั่นกระเพื่อมเป็นระลอกคลื่นขึ้นทีละน้อยปากของสัตว์ประหลาดรอบโถสำริดก็เปล่งแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นพร้อมกัน เพียงเห็นประกายแสงสีฟ้าน้ำทะเลและสีน้ำตาลสองสีแผ่ประกายออกมาจากผนังโถทั้งสองด้านสะท้อนภาพบนผิวน้ำในโถเป็นแผนภาพภพภูมิหยินหยางสีฟ้าน้ำตาลสองสี แววตาของหานลี่เคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อยขณะที่ยกฝ่ามือข้างหนึ่งขึ้นแล้วแบมือเหยียดตรงออกไปอยู่เหนือผิวน้ำประกายแสงสลัวสายหนึ่งสว่างวาบขึ้นบนนิ้วชี้ของหานลี่โลหิตสีทองสุกใสหยดหนึ่งพลันปรากฏขึ้นบนนิ้วชี้อย่างเชื่องช้าและค่อยๆหยดลงไปบนผิวน้ำตูมเสียงหยดน้ำหนึ่งหยดดังก้องอยู่ในใจของหานลี่ราวกับดังมาจากส่วนลึกในห้วงปราณวิญญาณของหานลี่ก็ไม่ปาน สายตาของหานลี่จับจ้องไปที่โถน้ำโดยไม่คลาดสายตา จึงเห็นว่าหลังจากที่หยดแก่นโลหิตหยดนั้นลงไปในน้ำแล้วมันไม่เพียงแต่ไม่ได้ละลายหายไปตรงกันข้ามกลับหมุนวนอย่างเร็วรี่ราวกับลูกข่าง ภายใต้แรงขับเคลื่อนจากแก่นโลหิตหยดนี้น้ำในโถทั้งหมดเริ่มเกิดการผสานรวมตัวกันอย่างรวดเร็วประกายแสงสีฟ้าน้ำทะเลและสีน้ำตาลสองสีที่เดิมทีแบ่งแยกออกจากกันอย่างชัดเจน ก็เริ่มผสานรวมตัวเข้าด้วยกันโดยไม่ทราบสาเหตุหลอมรวมกันเป็นเส้นสายแปลกประหลาดหลายสายที่มีรูปร่างคล้ายกับภูเขาและแม่น้ำออกมา เมื่อเห็นดังนี้หานลี่จึงร่ายเวทบทหนึ่งออกมาอีกครั้ง แก่นโลหิตหยดนั้นราวกับได้รับคำสั่งการหมุนวนของมันพลันหยุดลงอย่างกระทันหันประกายแสงสายหนึ่งพลันสว่างวาบขึ้นหลังเกิดการเปลี่ยนแปลงผันผวนอย่างรุนแรงอยู่ครู่หนึ่งแก่นโลหิตหยดนั้นก็กลายร่างเป็นกระบี่สีทองเล็กจ้อยอย่างยิ่งเล่มหนึ่ง รูปร่างของมันดูไปแล้วคล้ายกับกระบี่ไผ่เขียวพึ่งเมคาที่เป็นกระบี่บินคู่กายของหานลี่ทุกประการ ไป หานลี่ออกคำสั่งคำหนึ่งกระบี่น้อยสีทองเล่มนั้นพลันเกิดการสั่นไหวขึ้นอย่างรวดเร็วบนผิวน้ำจากนั้นจึงเปลี่ยนทิศทางอย่างฉับพลันพุ่งตรงไปทางทิศตะวันออกอย่างรวดเร็ว โถสำริดยักษ์มีพื้นที่จำกัดอีกทั้งกระบี่น้อยยังพุ่งทะยานไปด้วยความรวดเร็วว่องไวอย่างยิ่งตามหลักการแล้วมันน่าจะพุ่งชนใส่ผนังโถอย่างรวดเร็ว แต่ในความเป็นจริงแล้วคมกระบี่ของกระบี่น้อยสีทองมักจะรักษาระยะห่างจากผนังโถอยู่หลายฉือไม่ได้พุ่งชนใส่แต่อย่างใด หากพิจารณาอย่างละเอียดก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าลวดลายภูมิทัศน์บนผิวน้ำในโถยักษ์นั้นกำลังเคลื่อนที่ถอยหลังไปอย่างต่อเนื่องสวนทางกับกระบี่น้อยสีทองบนผิวน้ำที่กำลังโลดแล่นไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเช่นกัน หลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งเคอลวดลายภูมิทัศน์บนผิวน้ำจึงค่อยๆชะลอหยุดยั้งลงทีละน้อยจากนั้นกระบี่น้อยสีทองก็ลอยตัวหมุนวนเป็นวงกลมอยู่เหนือลวดลายหนาแน่นพร่ามัวในตำแหน่งหนึ่ง หานลี่ไม่สามารถบอกได้ถึงภูมิประเทศของสถานที่แห่งนี้ที่แสดงให้เห็นจากลายเส้นเพียงสามารถระบุได้ว่าย่อมต้องอยู่นอกน่านน้ำทะเลวยุทธรรมอย่างแน่นอนทั้งยังอยู่ในสถานที่ห่างไกลอย่างยิ่งทางทิศตะวันออก หลังจากเพ่งมองอยู่ครู่หนึ่งหานลี่ก็ยกนิ้วชี้ไปที่กระบี่น้อยสีทองบนผิวน้ำคล้ายต้องการทำความเข้าใจถึงสภาพการของกระบี่บินคู่กายของตนเองให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามพริบตาที่นิ้วของหานลี่สัมผัสกับกระบี่น้อยสีทองในห้วงปราณของหานลี่พลันเกิดการใสเล็กน้อยทันใดนั้นในดวงจิตของหานลี่มีการตอบสนองอย่างไม่คาดฝันถึงกลิ่นอายลมปราณอันคุ้นเคยที่เจือจางบางเบาอย่างยิ่งสายหนึ่ง นี่เป็นไปได้หรือไม่ว่า หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหานลี่พลันหลับตาลงพยายามรวบรวมสมาธิและเพ่งกระแสจิตไปสัมผัสกลิ่นอายนั้นอย่างระมัดระวัง ครู่ต่อมาหานลี่พลันลืมตาขึ้นสีหน้าเผยให้เห็นความประหลาดใจอย่างสุดแสนอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา ไม่ผิดจริงๆเป็นกลิ่นไอลมปราณของนักพรตปูจริงๆแต่ในไม่ช้าหานลี่ก็เกิดความรู้สึกสงสัยขึ้นมาอีกครั้งเป็นไปได้หรือไม่ว่ากระบี่ไผ่เขียวพึ่งเมคานั้นอยู่ด้วยกันกับนักพรตปูจริงๆหรือเป็นเพียงเหตุบังเอิญที่พวกเขาอยู่ห่างกันไม่ไกลนัก เมื่อครุ่นคิดถึงเรื่องนี้หานลี่พลันมีอีกความคิดหนึ่งผุดขึ้นในใจพลางเอ่ยพึมพำกับตัวเอง ไม่รู้ว่าราชันด้วงทองจะอยู่กับพวกเขาด้วยหรือไม่ ทันทีที่พูดจบหานลี่ก็ไล่เวทออกมาอีกครั้งจากนั้นจึงโบกมือเหนือผิวน้ำอย่างแผ่วเบาคราหนึ่ง กระบี่น้อยสีทองบนผิวน้ำพลันหดตัวลงจากนั้นจึงกลายเป็นแก่นโลหิตอีกครั้ง หลังจากไล่เวทเสร็จแล้วหานลี่ก็ตะโกนขึ้นอีกครั้ง ไป ผลก็คือแก่นโลหิตหยดนั้นเพียงสั่นไหวเล็กน้อยจากนั้นก็เริ่มหมุนคว้างพุ่งไปปะไปรอบโถน้ำอย่างไร้ทิศทางราวกับแมลงวันไร้ศีรษะ ครู่ต่อมาแก่นโลหิตหยดนั้นพลันจมลงไปที่ก้นโถสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย การหายไปของแก่นโลหิตหยดนั้นทำให้ศิลาวิญญาณที่วางอยู่รอบโถทองสำริดหม่นแสงริบหรี่ลงทีละน้อยราวกับตะเกียงใกล้หมดน้ำมันก็ไม่ปานภูมิทัศน์แปลกประหลาดภายในโถก็สลายหายไปเช่นกันกลายเป็นโถน้ำใสสะอาดราบเรียบอีกครั้ง เมื่อเห็นเช่นนี้หานลี่ก็อดทอดถอนใจออกมาไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะระยะทางที่ห่างไกลกันมากเกินไปหรือเพราะเหตุผลอื่นใดแต่แก่นโลหิตในโถสำริดเมื่อครู่นี้กลับไม่สามารถสัมผัสถึงตำแหน่งที่อยู่ของราชันด้วงทองได้แม้แต่ทิศทางเบื้องต้นก็ยังไม่สามารถระบุได้ หากไม่ใช่เพราะหานลี่ยังคงสัมผัสได้ถึงร่องรอยแห่งปราณวิญญาณอันบางเบาสายนั้นที่ยังคงเชื่อมโยงอยู่กับราชันด้วงทองแล้วล่ะก็หานลี่คงคิดว่ามันต้องสิ้นชีพไปแล้วอย่างแน่นอน นับว่าโชคดีที่ยังมีข่าวคราวของกระบี่ไผ่เขียวพึ่งเมคาและนักพรตปูแม้จะเป็นเพียงตำแหน่งทิศทางเท่านั้นแต่ก็ไม่ถือว่าไร้ประโยชน์เสียทีเดียว หานลี่เชื่อว่าขอเพียงตนเองค้นหาไปตามทิศทางที่แสดงอยู่ในโถวิญญาณแปดภพภูมิเมื่อเข้าไปอยู่ในระยะทางที่ใกล้เพียงพอย่อมไม่ยากที่จะค้นหาพวกมันจากการตอบสนองทางสายโลหิตและปราณวิญญาณของตนเองอย่างแน่นอน เมื่อครุ่นคิดถึงเรื่องนี้หานลี่ก็แทบอดใจที่จะจากไปในตอนนี้ทันทีไม่ได้แต่หานลี่ก็รู้แจ้งแก่ใจดีว่าหากต้องการจากไปย่อมต้องจัดการเรื่องราวทั้งหมดในที่นี้ให้เรียบร้อยก่อนถึงสามารถจากไปได้ จบตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า